ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
กระบี่มือหนึ่งขอพาคุณผู้ชมบุกถิ่นดินแดนวีรสตรีที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อพบกับสุดยอดฝีมือนักสร้างสรรค์งานศิลป์จากเส้นเชือกระดับเซียนหนึ่งเดียวแห่งเอเชีย อาจารย์ดาวเมคราเม่ ผลงานหลากหลายละลานตาเหล่านี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นงานแสดงสินค้าหัตถกรรมระดับชาติแต่หากเป็นงานที่ล้วนเกิดจากประสบการณ์กว่า 15 ปีที่มัดผูกเส้นเชือกด้วยสองมือเปล่าของสุดยอดปรมาจารย์งานมัดเชือกให้กลายเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าและของใช้ใกล้ตัวอีกมากมายสวยงามหรูหราแค่ไหนเอ้าใช้สายตาพิจารณาดูครับ ศาสตร์แห่งเส้นเชือกเช่นนี้เรียกขานกันว่าเมคราเม่ที่มีมากว่า 200 ปีคือการมัดผูกเส้นเชือกได้อย่างน่าทึ่งโดยไม่พึ่งอุปกรณ์ใดๆสำหรับคนไทยอาจารย์ดาวนับเป็นคนแรกที่สร้างชิ้นงานให้โดดเด่นถึงขั้นเขียนเป็นหลักสูตรการเรียนการสอนและตีพิมพ์ภาพผลงานลงนิตยสารมากมายจนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติศิลปินพื้นบ้านภาคอีสานผู้มีผลงานดีเด่นทางด้านวัฒนธรรมสาขาการออกแบบและเย็บปักเมคราเม่ หากจะนับลวดลายของเมคราเม่หลักๆก็มีอยู่2รูปแบบครับนั่นก็คือลายปูและก็ลายตัวหนอน ซึ่งอาจารย์ดาวใช้ประสบการณ์ฝึกฝนคิดค้นลวดลายจากพื้นฐานแต่แขนงออกไปได้เป็นร้อยๆลายเลยทีเดียว อุปกรณ์สำคัญสำหรับเมคราเม่นั่นก็คือ เส้นเชือก ซึ่งมีอยู่4แบบครับทั้งเชือกฟอก เชือกร่ม เชือกเอ็นนิ่ม และก็ไหมโคซี่นำเข้า ส่วนผลงานที่บอกเล่าการันตีฝีมือของอาจารย์ดาวก็มีทั้งกระเป๋าลวดลายละเอียดหรูหราทั้งภายนอกภายใน แต่หาใครเทียบเห็นจะเป็นการมัดเชือกเป็นชุดสวมใส่ให้ดูดีเลิศหรูอย่างนี้ล่ะครับ ว่าแล้วอย่ารอช้าเอามาทัศนาการเนรมิตเส้นเชือกให้กลายเป็นชุดราตรีตามสไตล์อาจารย์ดาวกันเลยดีกว่าครับ ดูจากมัดเชือกแต่ละชั้นแต่ละปมสิครับแหมอาจารย์ดาวต้องยกเส้นเชือกจับคู่มัดเข้าด้วยกันให้แน่นอย่างสม่ำเสมอเพราะหากมัดผิดข้ามเส้นไปสักนิดแล้วล่ะก็เป็นอันต้องรื้อแก้ใหม่ทั้งหมดล่ะครับ
ความยากของมันก็คือบางคนก็จะพันกลับผิดด้านอะไรเงี้ยมันจะยากตรงพันผิดด้าน อย่างแทนที่จะพันมาด้านขวาก็ไปพันไปด้านซ้ายเนี่ยผิดนิดหน่อยก็รื้อออกมาพันด้านขวาเพราะว่าถ้าผิดปั๊บมันจะรูดไม่ได้มัน จะไม่เข้าล็อกของมัน
ที่สำคัญการกะขนาดความยาวของเส้นเชือกก็มีผลต่อความยาวของชุดครับอาจารย์ดาวก็เลยเลือกเผื่อความยาวเชือกก่อนมัดไว้ถึง6 เมตรด้วยกัน ต้องยอมรับเลยนะครับว่างานนี้ถ้าไม่มีความอดทนและก็ความเชี่ยวชาญแล้วเราก็ท้อไปตั้งแต่รอบแรกแง่แง่ <laughs> ของอย่างนี้มือไวแต่ต้องใจเย็นด้วยนะจ๊ะขอบอก เพิ่มความสะดุดตาด้วยนานาลูกปัดรอบชุดให้อีกด้วย และแล้วชุดราตรีสีขาวสะอาดตาจากเส้นเชือกและสองมือก็สำเร็จ <laughs> เป็นยังไงล่ะครับคุณผู้ชมสมกับการรอคอยสดๆ
มีความรู้สึกภาคภูมิใจกับงานที่ เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของงานตัวนี้เองเพราะงานชิ้นใหม่ๆเราคิดอะไรมาอีกเยอะแยะมากมายครับที่ไม่ซ้ำแบบใครเลยแล้วเราเป็นคนที่ไม่ลอกแบบงานของผู้อื่นนะฮะเราคิดขึ้นมาเองแล้วก็บอกแต่ยินดีให้ลูกศิษย์ เรียนรู้ไปเพื่อทำเป็นอาชีพอย่างเงี้ยจะโอ้โหจะภูมิใจมากๆ ความสุขของการทำงานคือทำงาน ชิ้นไหนก็ได้ที่ออกมาแล้วมีคนชื่นชมชื่นชอบได้รับความนิยมอย่างมัดเป็นกระโปรงชุดเนี่ยก็มีต่างชาติโทรมาซื้ออย่างนี้นะฮะเราก็เป็นความภาคภูมิใจโอ้เป็นความคิดของเราแต่พอออกไปแล้วมันสามารถไปต่างประเทศได้อย่างเงี้ยมันก็เป็นความรู้สึกอะไรที่แบบเกิดความภาคภูมิใจในชีวิตและอยากจะทำงานตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆและอยากสร้างลูกศิษย์เยอะๆเพราะว่าอยากให้มีงานมาคาเม่อยู่ในเมืองไทยเยอะๆเพราะเป็นงานที่มัดด้วยมือล้วนๆไม่มีการใช้เข็มเลยไปมัดตรงไหนก็ได้ถ้าพอใจจะทำนี่ฮะ
นี่แหละครับผู้อยู่เบื้องหลังศาสตร์แห่งเส้นเชือกเพื่อเป็นวิทยาทานความรู้และการได้อยู่กับผลงานอย่างมีความสุขจนก่อเกิดชิ้นงานประทับใจเชกเช่นเขาคนนี้ อาจารย์ดาวเมคราเม่
กระบี่มือหนึ่ง